Haval Jolion ก็จะเป็น crossover ที่มีหลาย ๆ อย่างที่ย่อส่วนมาจาก H6 แต่ทีนี้ดูเหมือนยอดขายนั้นจะไปไม่สวยเอาเสียเลย จึงจะมีการเพิ่มรุ่นย่อยในชื่อ Sport มาดูกันว่าเขาปรับอะไรกันบ้าง งานออกแบบภายนอกก็จะมีการปรับปรุงตรงที่กระจังหน้าก็จะมาเป็นแบบเส้นแนวตั้งพร้อมกับโลโก้ฮาวาเวอร์ชันใหม่ รวมถึงช่องดักลมก็จะมาเป็นแบบลักษณะเดียวกันอีกด้วย ส่วนไฟหน้านะครับก็จะเหมือนกับเวอร์ชันปกติที่ไม่ใช่แบบตัวที่ขายในบ้านเราตรงที่ไฟหน้ากับไฟเลี้ยวอะไรต่างๆ นั้นก็จะรวมเป็นโคมเดียวกัน ยังไม่พอนะครับ ก็จะมีการลากเส้นไฟ daytime running light ไว้ที่ส่วนล่างอีกด้วย และถ้ามาถึงขนาดนี้ไฟตัดหมอกหน้าอย่าถามครับ มันไม่มี ส่วนด้านข้างก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นตัวราวหลังคากระจกมองข้างและชายล่างนั้นเป็นสีดำทั้งหมด ส่วนล้ออัลลอยนั้นมีการอัปเกรดจาก 17 นิ้วไปเป็น 18 นิ้วทำไมถึงใช้คำว่าอัปเกรด เดี๋ยวจะมาเฉลยในภายหลังกันนะครับ ส่วนด้านท้ายนั้นก็จะมีการตกแต่งโครเมียมบริเวณกันชนหลัง ก็จะมีการทำแถบสะท้อนแสงถึง 3 ตำแหน่ง พร้อมทั้งสปอยเลอร์หลังก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ซึ่งในภาพรวมทำให้ตัวรถนั้นดูดุดันยิ่งขึ้นสำหรับภายในห้องโดยสารนั้น หลายคนตกใจว่าอ้าวทำไมมันไม่ใช่สีเบจอะคืออย่างนี้รุ่นที่อมทาทำนั้นก็จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Pro ซึ่งแน่นอนนะครับว่าระบบอะไรต่างๆนั้นก็จะถูกลดทอนจากรุ่น Ultra ไปเยอะเลย แต่ก็จะมีการเพิ่มการตกแต่งลายคาร์บอนบริเวณฐานเกียร์อีกด้วย พร้อมกับวัสดุบุนุ่มนั้นอาจจะต่างกับรุ่น Ultra ไปหน่อย ส่วนที่เหลือนั้นยังคงเหมือนเดิมทั้งชุดเครื่องเสียงจอขนาด 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงมาตรวัดที่มีจอขนาด 7 นิ้ว ช่องเก็บของบริเวณชั้นล่าง และจะมีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้า ที่จะมีปุ่มเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮลส่วนพวงมาลัยนั้นก็สามารถปรับได้ทั้งเครื่องเสียงและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ที่จะมีพวงมาลัยนั้นหุ้มด้วยหนัง ทำไมถึงพูด Cruise Control แค่นั้น โอเค เราจะมาเฉลยกันเลย คำตอบอยู่บนหลังคาครับแน่นอนว่าคนบอกว่า อ้าว ก็มีแฝงแผนที่กับกระจกมองหลังที่ไม่ตัดแสงออโต้นี่ คือจริงๆแล้วรุ่น Pro มันเป็นแบบนั้น แต่เฉลยแล้วก็คือว่ามันไม่มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ ADAS เลยสักรายการเดียว เอาจริงๆนะครับ ขนาดรุ่น Tech ที่ราคา 800,000 มีทอนนั้น ยังให้ระบบสักอย่าง 2 อย่างนะ แต่สำหรับรุ่นสปอร์ตกลับไม่ให้เลยแม้แต่อย่างเดียวแม้กระทั่งเตือนมุมอับด้านข้างนี่แต่คนอาจจะมองว่า โอ้โหรู้สึกผิดหวังมากอะไรประมาณนี้ ซึ่งคนบ้าออปชันนั้นก็แน่นอนครับว่ารู้สึก fail ไปตามๆกัน
ยังไม่พอครับถุงลมนิรภัยจะเหลือแค่ 4 ลูกเท่านั้น ตัดม่านถุงลมออกไปก็ถือว่าระบบความปลอดภัยนั้นหายไปน่าจะเกลี้ยงกันแล้วมั้ง
สำหรับเบาะนั่งก็จะมีการหุ้มหนังเพื่อให้ดูดียิ่งขึ้น และก็จะมีช่องแอร์หลังกับช่องเสียบ USB แบบ Type C มาให้พร้อม แต่ยังไงก็ตาม นอกจาก ADAS ที่ถูกตัดออกไปแล้ว รุ่นนี้จะไม่มีที่พักแขนมาให้เลย แม้ว่าเบาะหลังนั้นจะพับได้แบบแยกฝั่ง 60-40 ก็ตาม แต่เข้าใจนะครับว่า อาจจะมีการทำราคาให้มันถูกลงนะ แต่รุ่น Tech อย่างตัวไฮบริดธรรมดานั้นเขาก็ให้มาคาดว่าราคานั้นอาจจะถูกลงไปอีก เดี๋ยวรุ่นท็อปจะน้อยใจ เพราะว่างานนี้ก็จะมีการปรับอุปกรณ์ก็คือว่าในรุ่นท็อปสุดอย่าง Ultra มาพร้อมกับโลโก้ใหม่ และก็ภายในจะมีเฉพาะสีดำเท่านั้น เครื่องเสียงก็รองรับ Android Auto และก็จะมีการตัดสีน้ำเงินออก ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยๆนะ และจะบอกเลยว่านี่คือรุ่นเดียวที่รอดจาก 3 รุ่นที่ได้ขายไปก่อนหน้านี้ เครื่องยนต์เหมือนเดิมเป็นเบนซิน 1.5 ลิตร DHT กำลังอยู่ที่ 95 แรงม้า แรงบิด 125 นิวตันเมตร ผนวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่จะมีกำลัง 156 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร และรีดกำลังทั้ง 2 ระบบสูงสุดถึง 190 แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ECVT ขับเคลื่อนล้อหน้าเช่นเคย สำหรับราคานั้นต้องบอกว่ารุ่นสปอร์ตนั้นก็มาแทนที่รุ่น Tech อย่างสวยงามก็คือว่าออปชั่นความสะดวกสบายครบครัน แต่ระบบความปลอดภัยหายเกลี้ยง ส่วนรุ่น Ultra นั้นยังคงราคาเดิมนะครับ ไม่ว่าจะมีการปรับอุปกรณ์เล็กน้อยก็ตาม ทั้งนี้ใครที่อยากได้รุ่น Tech และ Pro ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่าจะไม่มีให้เลือกอีกต่อไป ใครสนใจไปดูที่โชว์รูม Great Wall ทั่วประเทศกันได้เลย และถ้าเกิดเจ้าของช่องสะดวกจะมาเปรียบเทียบกันว่า 2 รุ่นนี้มันต่างกันยังไง เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ